สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องสงกรานต์พารวยก็จะพามาตามแนวทางของโค้งสุดท้ายของแม่ไลเนาะค่ะเนาะ ของแม่ไลที่เพิ่นบอกแต่ต้นงวดไว้เนาะค่ะ มาเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากมาตามโค้งสุดท้ายเพื่อความแน่ใจเนาะค่ะ เพื่อได้ย้ำตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามันจะเป็นตัวเก่าบ่เนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นตัวเก่าหรือมันจะเป็นตัวใหม่นะคะ ก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว เพิ่นฝันได้อีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาไปตามกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่ามีแปด มันสิมาจั่งใด
จ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่ไลเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นตะลุ่มบ่
<laughs>
มาโค้งสุดท้ายค่ะแม่เนาะ มาแต่ต้นงวดกะให้โตเดียวกะ 53 และกะบ้านเลขที่เนาะค่ะ เนาะ บ้านเลขที่แม่กะ 134 นี่แหละเนาะ บ้านเลขที่ 134 แม่ได้ฝันอิหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ มีตัวเดียวนี่ มีเทื่อเดียว นี่อันนี้
ฝันเพิ่มเติม เกี่ยวกับอิหยังที่แม่
บ่ได้เกี่ยวหยัง
สอนอันเก่านั่นล่ะ ที่แม่เว้าวังไห้ เออ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ ก็ที่แม่อันฝัน
เขาว่า คือว่ามาอันหก มาสาม มันคือว่ามาหก จั่งซี้ว่าเลขเนาะ เขาก็ว่าให้จับเอาตัวที่แรก เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
มาสามมาหก แม่นบ่ เขาว่า
เขาว่าให้มาที่แรกว่ามาสามเนาะ สามมา
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นว่าหก บัดนี้เขาเจ้าเลยว่า ผู้ปลุกเลขเขาเจ้าเลยว่า เฮาต้องจับเอาตัวอันที่แรกละ สามนั่นแหละ
สามละว่าติ
เออ
แล้วแม่คือว่าแม่ฝันว่าเห็นคนผู้ตายหรือจั่งใดก็ว่า
เออ เห็นนั่นผู้เพิ่นตาย ผูกคอตาย หว่างเดือน ได้เดือนสองเดือนนี่ล่ะ
อ๋อ
พ่อใหญ่นั่น เพิ่นมาบอกหากรคิวคิวดิ
อ๋อ จ้ะ
เพิ่นบอกหากรนั่น 79 ป๊าด บ่ได้กลับยากเลย
อ๋อ งวดนี้เด้
ยังว่างวดนี้เพิ่นว่ามีแปด พ่อใหญ่นี่ล่ะว่านั่น
อ๋อ พ่อใหญ่ที่คนตายนี่ว่ามีแปด
พ่อใหญ่นี่ว่าแปด
มีแปด
เออ เพิ่นว่า อันงวดเลขงวดนี้มีแปดเด้อ เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่เนาะ เพิ่นว่าคนสิแจ้งนั่น
คือแม่ฝันแม่นบ่คะ
เออ ฝัน ฝันนี่นี่
อ๋อ
บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ บ่เคย เพิ่นก็อยู่แต่ทุ่งนาเนาะ
อ๋อ นี่ล่ะ เพิ่นจะมาบอกเลขแม่นี่ล่ะ
อันนี้ก็เลยว่า อัน อันสูมันมีตัวใดแท้ๆ ว่าซั่น ก็เลยว่ามันมี 4 มี 3 มี 8 เอาเลข 8 นี่ก็ยังเป็นนั่นขีดจังซี่ นี่ตัวสุดท้ายนี่แม่ใหญ่ เพราะว่า
เพิ่นบอกมี 4
มี 4 มี 3 มี 8
อ๋อ มี 4 มี 3 มี 8 เฮาก็จับใส่ล่ะแม่
เฮาจับใส่กันตัว เฮาก็ซื้อ 38
438 พี่น้อง 438 เนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ ก็ซ้ำเพิ่นบอกเลขแล้วล่ะ
เพิ่นว่าเลขงวดนี้มี 8 เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ 438 ก็นี่ล่ะเนาะ ก็สิแจกแจงเนาะ 38 43 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 48 พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เลขสิมาเพิ่มตัวนี้ล่ะเนาะ ว่านี่ ซ้ำเพิ่นบอกเลขแล้วแหละแม่
38 นี่ก็อัน น็อต บักน็อตตี้ อันบักอิหยังกัน
เป็นเลขดังอีกล่ะ
เลขดังก็มีดี 38 น่ะ
บ่ต้องเว้าพาดพิงเพิ่น
ติ
เออ เฮาก็ฮู้เนาะว่ามันเป็นเลขดังอยู่แล้วก็ตาม
มันคือมาตรงกันแท้
มันตรงกัน แต่ว่า
มันคือให้มาตรงกัน
เออ
อันสูมัน อันเพิ่นให้จักโต ว่าให้สามโตเนาะ
เออ
ให้สามโตก็อันโตใดเด้ มันมี 4 มี 3 มี 8 นี่แม่ใหญ่ หากอันพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่าเลขงวดนี้มันมา 8 เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นตาย
เพิ่นมาแล้ว 8 8 มันมาแท้ๆ คันว่าจั่งซั้น
เพิ่นว่าจั่งซี้ หาจักสิแม่นบ่แม่นล่ะความผันเนาะ
จ้า มันก็เป็นแนวทางแม่ค่ะแม่ เนาะ มันก็บ่รู้จักคนดอกว่าเลขมันจะออกตัวใด
อันรู้จักว่ามันสิออก เขาก็ซื้อเอา
แต่ว่าความฝันมันมาแบบนี้
ความฝันมาแนวนี้ ก็คันฝันโคตรสิเก่งอีกนี่
ก็ซ้ำบอกโตล่ะแม่
ซ้ำมาบอกโต
แม่น เพราะว่าซ้ำบอกสามโตนั่นแหละ
อันงวดก่อนนั่นก็
ซ้ำบอกสามโต
งวดก่อนก็เขาเขียนให้ 353 มันออก 063 หาก่อนนั่น
โอ้ งวดก่อนมันนั่นผิดแต้มหนึ่ง
เขียนให้เป็นโตพุ่นนี่
ผิดแต้มเดียวเลขสามโต
เลขสามโตผิดแต้มเดียว
อ๋อ พี่น้อง งวดก่อนเพิ่นก็ได้ 053
จ้ะ
ผิดแต้มเดียว มันเป็น 6 แม่นบ่
มันมาออก
063
โอ้ย พากันฮ้องบักคักเนาะ
โอ้ย เสียวเนาะคัน นี่ละ งวดนี้ละ เพิ่นก็มาบอกอีก แม่นบ่นี่แม่ บอกตัวนี่เนาะ คัน
เพิ่นว่า
ซ้ำบอกเลขสามตัว
เพิ่นว่าสิแม่ เพิ่นว่า งวดนี้มันมี 8 เด้อล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ กูสิไปซื้อลอตเตอรี่นี่ ว่านั่นนี่เพิ่นเว้านั่น ปาด ในใจก็เลยว่า ในใจยายก็เลยว่า ปาด เพิ่นน่ะตายเป็นผี แล้วก็สิอันซื้อเลขซื้อหวยคือเก่า เพิ่นซื้อเลขดี พ่อใหญ่นี่
ซื้อเลขดี
พ่อใหญ่นี่เพิ่นซื้อเลขดี
อ๋อ
พ่อใหญ่อันตาย
นั่นแล้ว เพิ่นก็เลยบอกเลขคิวตัวนี้
ก็เลยว่า อัน เอ้ย งวดก่อนเนี่ยแม่ 79 นี่บ่ได้กลับจักเม็ด ตรงเปี้ย
มาบอกตอน 79
79
บ่ได้กลับ บ่ได้หยังเลย
บ่ได้กลับ ตรงๆ ออกตรงเปี้ย ออกตรงเปี้ย
โอ้ งวดนี้ก็ให้มาอีกเด้อค่ะพ่อเอ้ย มาบอกให้ถืกอีกเด้อนี่ แม่มักตัวใดบัดนี้ ใน
สิซื้อ 38 นี่บ่
โอ้ 38 เนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ แม่
มัก 38 นี่เนาะ เพิ่นเว้ามาซั่นน่ะ เพิ่นว่ามันมี 8 ตัวเดียวเนาะ
มัก 38
แล้วนี่ก็ว่า
ค่ะ
438 แม่เฮาก็ซื้อจังซี่ล่ะบ่
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามี 4 มี 3 มี 8
เพิ่นว่าบอก เพิ่นบอก 8 ตัวเดียวเนาะ
โอ้ กลับมา เพิ่นย้ำแต่ 8 ตัวเดียว
อันแรกอันงวดนี้มันสิมี 8 ตัวเดียว มันไม่ 8 เด้อล่ะ มีแต่ว่ามี 8 เนาะ จัก 8 หยัง
นั่นล่ะค่ะ 8 ก็คือ 38 นี่ล่ะ มักนำอยู่แม่ 38 นี่ มักนำอยู่นะครับ
ป้าสิซื้อ 38 นี่แหละดิ
เอฟซีทุกท่านทุกคนนะคะ ฟังเบิ่งนะคะ คุณแม่ไลเพิ่นก็ได้อีกสามตัวหางเดียว แต่ว่าเฮากะมา
เลขมันก็คือยังงามอยู่ที่เลขก็ได้เนาะ
เฮากะมานั่นให้เนาะค่ะพี่น้อง เอาแม่จับได้บ่ โอ้ แต่ว่าแม่ โอ้ แม่ดูสิจับเอาก็ได้ดอก ให้แม่จับ มันก็สิบ่เห็นหมดสุดโต
เออ
อ่ะ ก็นี่คืองวดที่มาตาต้นงวดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า 53 เนาะ เพิ่นฝันได้เนาะ เพิ่นเลยเอาไว้เนาะแม่เนาะ ตา 53 เนาะ กะเลขบ้านเพิ่นนำกะ 134 31 แกกแกงออกมานะคะ 31 34 14 นะคะ เลขบ้านเพิ่นนะคะ แต่บัดนี้โค้งสุดท้ายนี่ค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้าย เพิ่นก็ฝันว่ามีผู้ชายผู้เพิ่นตายแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาบอกว่ามี 8 กับเพิ่นบอกว่ามี 4 มี 3 มี 8 เนาะค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ก็ซ้ำว่าเพิ่นบอกโตเนาะค่ะพี่น้อง
หมู่แม่ญิงอันสามคนก็หากเป็นลูกสาวเพิ่น
เออ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็เลยมาแจกแจงให้นะคะ
มันมี 4 มี 3 มี 8 ว่าซั่น
มี 4 มี 3 มี 8 นะคะ เพิ่นว่าเลยมาแจกแจงให้
ความฝันก็คือว่าแหละ ความฝันเนาะ
จ้ะ 43 48 นะคะ พี่น้อง
มันก็บ่อัน
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เพิ่นมัก 38 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ผู้ใดชอบผู้ใดมักก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องน้อยๆ แน่เด้อค่ะพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ไร่นะคะ มื้อนี้ก็เลยขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ